หยุด หยุด คราวนี้ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
จะจับผมข้อหาอะไรไม่ทราบครับผู้กอง
ส่งเพชรมา
อ้าว พูดแบบนี้ก็ไม่สวยสิครับ จะยักยอกของกลางเหรอครับฮะ
ส่งเพชรมา
โอ้ย กับผมไม่มีเพชรเนี่ยดูเนี่ยไม่มีเพชรกระเป๋าหน้าก็ไม่มีข้างหลังก็ไม่มีกับผมไม่มีเพชร
งั้นฉันคงต้องค้นตัวแกแล้วล่ะ
มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นมั้งครับผู้กอง
พอได้แล้วผู้กอง ผู้กองทำอะไรอะ
ฉันจะหาหลักฐานจับแกเข้าคุกให้ได้
ผม ก็จะหาหลักฐานเอาผู้กองเข้าคุกเหมือนกัน พี่คุณหนีไปได้แล้ว
แล้วเพชรล่ะ
โอ้ยอย่าไปสนใจเลยไป
นี่
อะไร
จะไม่ขอบคุณหน่อยเหรอ
ขอบคุณเรื่องอะไร
ก็ที่ช่วยเมื่อกี้นี่ไง
เอ้ย ถ้าคุณมาช้าอีกนิดเดียวนะแฟนคุณอะเละ
หลงตัวเองชะมัด
คนจะดีจะเลวก็ไม่รู้ เพียงภายนอกแค่ดู ก็ไม่รู้ถึงข้างใน